ภาพของสนามบินเมื่อเทียบกับในสมัยก่อนเนี่ยถ้าสมัยก่อนนี่ก็จะอาจจะเป็นเพียงแค่แบบอาคารเหลี่ยมๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะไม่ได้มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ใดๆนะเพราะว่าเขาคงมองในเรื่องของประโยชน์ในการใช้งานเป็นหลักแต่ว่าสนามบินในยุคหลังๆนี้เนี่ยโอ้โหแต่ละประเทศนี่ก็แข่งกันน่าดูเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะภายนอกหรือแม้แต่การตกแต่งภายในคอนเซปต์ภายในสู้กันสุดฤทธิ์สุดเดชคือถ้าตอนนี้ประเทศไหนมีโอกาสแล้วก็มีศักยภาพเพียงพอในการที่จะได้ทำสนามบินใหม่เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเขาก็มีความพยายามในการออกแบบให้มันดูโดดเด่นแล้วก็น่าดึงดูดสายตาเพราะสนามบินมันไม่ใช่แค่สนามบินแล้วค่ะสนามบินเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นหน้าเป็นตาของประเทศได้ แล้วก็สามารถจะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นการบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของตัวเองผ่านสนามบินก็ได้นะคะเพราะว่าเหมือนกับตั้งแต่ก้าวแรกที่คุณเหยียบลงไปที่สนามบินของประเทศนั้นๆเนี่ยคุณจะสามารถสัมผัสได้ถึงความเป็นประเทศนั้นๆผ่านสนามบินได้เลยแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยสนามบินในบางประเทศก็สามารถที่จะเป็นแหล่งที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศนั้นๆได้มีการใส่สถานที่ท่องเที่ยวมีพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะเราเคยนำเสนอหรือแม้แต่มีห้างสรรพสินค้ามีน้ำพุขนาดใหญ่สวยงามมีสวนมีอะไรคืออันนี้มันก็สามารถจะเป็นหนึ่งของเอ่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ด้วยเช่นเดียวกัน พาไปดู สนามบิน ของประเทศภูฏานแห่งที่สองค่ะโอ้โหปรากฏว่าภาพแรกนี้เนี่ยนะคะภาพนี้เป็นภาพแรกที่เปิดเผยออกมาผ่านสื่อโซเชียลทำเอาฮือฮากันมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าโอ้โหมันแบบมันแปลกตาอย่างแรกเลยคือมันแปลกตาและพอเห็นภาพในมุมสูงแบบนี้คุณนึกถึงอะไรคะ นึกถึงภูเขาใช่ไหมคะนี่คือภาพแรกของสนามบิน The Gelephu International Airport สนามบินนานาชาติแห่งที่สองของประเทศภูฏานค่ะที่มีการออกแบบอย่างสวยงามทันสมัยมีดีไซน์คล้ายกับลูกคลื่นของภูเขานะคะให้ความรู้สึกสวยงามสงบใกล้ชิดกับธรรมชาติซึ่งคาดว่าจะเปิดใช้งานในปี สองพันยี่สิบเก้า ค่ะคนเห็นภาพนี้รู้แบบอู้สวยมากเลยทีเดียวนะคะ สนามบินนานาชาติเกเลฟูจะเป็นสนามบินแห่งที่สองของประเทศนี้ค่ะด้วยพื้นที่กว่า หกหมื่นแปดพัน ตารางเมตรนะคะเพื่อรองรับผู้โดยสารประมาณ ห้าล้านห้าแสน คนต่อปีภายในปี สองพันหกสิบห้า ค่ะ สนามบินแห่งนี้เนี่ยนะคะดีไซน์ภายนอกก็จะเป็นโครงสร้างไดอะกริดที่เป็นลูกคลื่นลดหลั่นสูงต่ำกันไปนะคะเพื่อให้มองดูคล้ายกับเทือกเขาขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางป่ากึ่งเขตร้อนแล้วก็ภูเขาใกล้กับชายแดนภูฏานอินเดียแล้วก็แม่น้ำไพทาอาคารผู้โดยสารขาเข้านั้นจะถูกแบ่งออกเป็นสี่โซนด้วยกันนะคะแต่ละโซนที่คุณเห็นภาพเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าในภาพ กราฟิกเนี่ยนะคะมันก็จะมีแบบต้นไม้อยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยนะคะจะมีพืชที่มีถิ่นกำเนิดในป่าท้องถิ่นส่วนภายในอาคารก็จะเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวมีไฮไลท์ก็คือลานภายในที่มีชื่อว่า Forest Pine ค่ะซึ่งจะมองเห็นได้ทั่วทั้งสนามบินบริเวณ Forest Pine นี้จะแบ่งอาคารผู้โดยสารออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยทางทิศตะวันตกสำหรับเที่ยวบินในประเทศและก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศนะคะแต่ที่มันเก๋มากๆเลยนะความเก๋อย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีพื้นที่ผู้โดยสารได้ทำสมาธิแล้วก็ฝึกโยคะในสนามบินได้ด้วยอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าเขาบอกว่าอยากให้ผู้โดยสารเนี่ยผ่อนคลายจากการเดินทางที่ตึงเครียดก็เลยตั้งใจออกแบบให้ผู้โดยสารได้สัมผัสกับประสบการณ์การบินที่สงบเป็นมิตรและก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติซึ่งนี่คือคอนเซปต์เอกลักษณ์ของการไปเที่ยวที่ภูฏานค่ะเขาก็เลยใส่เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยลงไปในสนามบินแห่งนี้ด้วยโอ้โห น่าสนใจมากนะคอนเซปต์ในนี้เก๋ไก๋มากเลยแล้วก็อยากรู้ว่าถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนอย่างไรนะคะยังไงถ้าหากว่าใครมีโอกาสนะคะที่จะเดินทางไปเที่ยวที่ภูฏานก็อย่าลืมเอามา ภาพมาฝากกันด้วยแต่ว่านู่นนะคะปี สองพันยี่สิบเก้า นู่นน่ะก็อีกหลายปีเลยทีเดียวนะคะน่าสนใจคือมันเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะว่าแต่ละประเทศเขาก็พยายามจะแข่งขันในเรื่องของการดึงดูดนักท่องเที่ยวกันตั้งแต่สนามบินเลยค่ะซึ่งประเทศไทยของเราเราก็มีสนามบินสุวรรณภูมิที่สวยงามนะคะมีการตกแต่งด้วยความเป็นไทยมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเพื่อที่จะสร้างความประทับใจกับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นขาเข้าหรือแม้แต่ขาออกก็แล้วแต่นี่นะคะก็สามารถที่จะดึงดูดได้นะคะ